อนิเมะและมังงะเรื่อง
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มาอยู่กับผมดราก้อน วันนี้เราจะมาเล่น Forsaken อีกเช่นเคย แต่คราวนี้จะไม่เล่น Forsaken แบบว่า จะไม่เล่น ไม่ได้มารีวิวตัวละครจะมาเล่นให้ดูเลยนะฮะ แล้วก็ผมจะมาฟาร์ม chain ภายในตัวด้วยเพราะว่า chain ผมเนี่ยเวลน้อยแบบ เวลน้อยแบบโคตรๆเลยนะฮะ แบบว่า เกมมันอาจจะ คือ มันน่าจะนานหน่อยเพราะว่า มันน่าผมน่าจะเข้ามาตอนที่เซิร์ฟแบบมัน เพิ่งเริ่มเว้ยเพิ่งเริ่มตา แล้วก็ ต้องรอนานเว้ย เอามา แพ็คหลอดกับ ฮาร์ดบ็อกเคนนะฮะ เขาจ้องกันอยู่ รอเข้ามา เอาอะ โคตรท้าทายโหไม่เบียวเลยจังวะ เบียวโคตรเบียวเลย มันรอเพลงเริ่มใช่ไหมเนี่ย โอ้โห จังหวะนี้แหละ นะฮะจังหวะนี้ ฮาร์ดโวเคนโอ้ตี ไม่โดนนะฮะ ฮาร์ดโวเคนนะฮะเขากำลังจุกเขา มาเอาฟ็อกโคล่า ตอนนี้แฮกลอดปล่อยแมทอินเฟคชั่นนะฮะโดนฮาร์ดโวเคน ตอนนี้ตัวของดัมมี่สองตัวของเขากำลังตามตัวเขาอยู่อะ ตอนนี้แบบฮาร์ดโวเคนกำลังกิน ไก่ทอดของเขาไม่ดิบาร์บีคิว แล้ว แฮกลอดก็ปล่อยกินเซลคอมเมนต์ไป ตอนนี้ตัวของฮาร์ดโวเคนแบบคิวมาประมาณครึ่งหลอดแล้ว ตอนนี้แฮกลอดปล่อยแม็กซิคอนครับโดนได้ไงวะ ตอนนี้ฮาร์ดโวเคนฟันเขาแต่ โดนด้วยโอ้โหโคตรเจ๋ง โคตรมันเมื่อกี้ โอ้ใครวะฮาร์ดโวเคน โอเค ตอนนี้ผมได้เป็น แล้วผมก็จะไม่เล่นเพราะผมจะฟาร์ม chain หรือเล่นดีกว่า เล่นดีไหมวะ ไม่เล่นดีกว่าจะฟาร์ม chain โอ้ my โอ้พระเจ้ามันจอยมาทำไมวะเนี่ย เพื่อนผมมันจอยมาทำไมเนี่ยโอ้โห เกิดจะฟาร์ม เบื่อไม่เป็นไรหรอก เราจะแค้นเพื่อนนะฮะ เราจะจัดการฆ่าเพื่อน โอเค ไปแล้ว ผม1x มาสโตน1นะเผื่อใครไม่รู้ ผมจะมาสโตน2อะ แล้วก็ เสียงบางอันมันอาจจะเข้านะฮะ เพราะว่าผมดู YouTube อยู่ ผมเล่นแล้วเบื่อนะ เอาหนึ่ง จะทำให้หลอดพอดี นะ ไม่โดนได้เลย ผมว่าตัวนี้เขาอันตรายมากเลย ไม่ใช่ทำอะไร โอเค เราผมหาชิ้นเหล็กก่อน โอเค โดน สวยละ มันขัดดาบ มีกันมากครับ แต่เชื่อฆ่าไม่ได้ มันก็โหดอยู่ ลูกโหดอยู่แล้วน้อง อะไรวะมันต่อยไม่ได้ ได้ไงวะ ตอนนี้เพื่อนที่มันโดน ตีให้วอล์กเลยฮะ ไม่ได้ตีให้วอล์กเลย ไม่ได้ตีให้มันวอล์กแล้วมันต่อยได้ไงวะ ครับ นี่แหละขี้เกียจ คนเก่งมันเยอะเกินไป เชเดซี่นี่ไม่ได้เก่งเลยนะครับ แบบ แต่คนอารักขามันนี่แบบ คนอารักขามันโหดเกิน บิลเดอร์แมนกับเกตแม่งคอมโบกันอะ มันโหดนะ คนนึงสร้างสโลว์อีกคนนึงก็รอจัดการอะ เออ แล้วใครมันเป็น โอเค งั้นผมก็จะเป็นเชดละกัน ก็เป็นเซนติเนลครบนะฮะ ก็เจ๋งดี ก็เจ๋ง นั่นแหละ แต่ผมว่าผมตายคนแรกอะ ผมน่าจะแบบโดนอันต้า อันต้า อันต้าวิ่งหนีตายอะ นั่นแหละ โอเค ไป ซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะประมาณ ผมหวังว่ามันจะ ผมอยากให้สัก 20 มินิ ให้อภัยอะไรของคุณเนี่ย โอ้ my god โอ้โห มาดูกันว่าผมจะได้เวลเท่าไหร่ตอนต้นเกม สามชาร์จ ผมจะเอาสามชาร์จ สองชาร์จละ สามละ โอ้ สามชาร์จผมมีเหือดสาม ถ้ามันยิงไม่ออกนี่คือผมเศร้ามากเลยอะเนี่ย เพราะสามชาร์จในกับโอกาสยิงไม่ออกมีแค่ 5% แล้วถ้าปืนระเบิดก็มี 5% ถ้าผมปืนระเบิดไม่ก็ยิงไม่ออกนี่คือผมน่าแบบว่าโคตรโคตรโคตรร้ายอะ โคตรโคตรร้าย แล้วคุณปืนนะ หมดแล้ววะ วันนั้นผมจะทำอะไรกันก็ได้ ใครมา โอสเลเชอร์มา มา ผมได้ยินเสียงของความโชคร้ายนั้น ขอร้อง มันจะตามกูมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห หยุด โดนทีเดียวตาย โอเค ผมจะ โอ้ แล้วผมจะวันช็อตเขานะ เยี่ยม ผมว่าผมต้องอยู่ใกล้เกียรติ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแค่หนึ่งชาร์จเลยเถอะ สถานการณ์แบบนี้ไม่ควรสามชาร์จ โอเค สามชาร์จได้ละ เดี๋ยว สามชาร์จ เดี๋ยวผมแฮตทริกก่อน ถ้าผมสาม โอเค แฮตทริก โอเค โอ้โห สองชาร์จก็ได้ สองชาร์จก็ได้ เออ ไม่โดน สาม ตาย เยี่ยมเลย เนี่ย อุ้ย เพื่อนผมเป็นลาดแมนว่ะ เฮ้ย เพื่อนไปเป็นเกมอยู่ ต่อยเลย จังหวะนี้ยืนเฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย โง่ๆ เต้น ไม่เห็นหรือไงวะ คนประมาทอะ บล็อกได้ ถ้าคนนี้ผมชื่อแอนดรู คนนี้ผมชื่อแอนดรูนะฮะ เขาประหยัด stamina เขาแบบค่อนข้างเก่งอยู่ แต่เขาก็อาจจะประมาทฆาตกรบางครั้งนะ แบบมีครั้งหนึ่งเหลือหนึ่งวิแล้วเขาแบบประมาท เขาไม่ยอมวิ่งไปเขาก็เลยโดนแบบ เต็มแคมป์คอมเมนต์ผมปาดตายนี่ โอ้ ผมบอกเลยเขาประมาท เขาค่อนข้างประมาทนะ โอเค ผมดู killer ตาต่อไปก่อน ใคร Oh my god เอาแล้วเพื่อนผมไม่โก Oh my god.